สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูเครื่องซักผ้านะครับ ของ ยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นนี้ อาการ น้ำมันรั่ว ลง ข้างล่างและไหลลงไปข้างหลัง เห็นลูกค้าเขาบอกมาแบบนั้นนะครับ เป็นเครื่องซักผ้า ฝาหน้านะครับของ Electrolux เขาบอกว่าซักเวลาซักแล้วเปิดน้ำแล้วน้ำมันไหลลงข้างล่างหมดเลย
ซื้อกระเพาะปลาไว้กินกลางวันดีกว่า
ครับ นี่ก็มีอีกเครื่องหนึ่งส่วนเครื่องนี้ก็เป็น อาการ สวิตช์เสียนะครับ สวิตช์เปิดปิดฝาหน้าเสีย ตัวนี้ก็รออะไร แต่ตัวนี้เรากำลังจะซ่อมนะครับมาดูวิธี การทำแบบบ้านๆนะครับซ่อมแบบบ้านๆแก้ไขแบบบ้านๆเราจะมาแก้ไข ยังไงนะครับมาดูกัน นะครับว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับที่ว่าการน้ำรั่ว ลงข้างล่างหมดเลยนะครับ ก็จะมีน็อต อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกตรงนี้ อีกตัวหนึ่ง ขออภัยด้วยนะครับเสียงดังนะครับรถ วิ่งไปวิ่งมา
มาจะถ่ายให้
เมียก็บอกว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ไม่จำเป็นนะครับ <laughs> นะครับตอนนี้เราก็จะขันน็อตออกก่อน ที่จริงอ่ะ ผมเป็นคนถ่ายเมียต้องเป็นคนขันน็อตนะครับ เอา ให้เมียเป็นคนขันน็อต ตอนนี้ก็ขันน็อตออกแล้วนะครับ ขันน็อตเข้าหรือขันน็อตออกไม่รู้นะครับตอนนี้ขันน็อตออก อันนี้ลอยแล้วก็อีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้ มือใหม่หัดถ่ายนะครับเราทำแบบบ้านๆกันเองนะครับแบบขำๆ แต่ พี่น้องท่านใดที่ดูก็สามารถที่จะนำหรือไปประยุกต์ใช้ได้นะครับกับเครื่องซักผ้าที่อยู่ที่บ้านของท่านนะครับอาการนี้ นะครับ ต่อไปนะครับตอนนี้เราขันน็อตออกมาได้แล้วนะครับ2ตัวแล้วก็ เราจะดึงฝาตัวนี้ออกมานะครับดึง โอเคตอนนี้ก็ดึงแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง ส่วนมากนะครับน้ำรั่ว ลงล่างก็คืออาการนี้ก็คือตัว ท่อตรงนี้นะครับ จะหลุดออก ตรงนี้ท่อนี้จะหลุดออก ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะมันก็จะมืดมันจะยากอยู่ มันจะเป็นท่อน้ำนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นท่อน้ำตรงนี้ใช่ไหมครับ น้ำมันจะไหลเข้ามานี่ เข้าวาล์ว มาท่อนี้ แล้วส่วนท่อตรงนี้นะครับ ท่อตรงนี้นะครับ ก็จะลงไปข้างล่างนะมันจะมีท่อ ข้างใต้อยู่นะครับ ซึ่งมันจะตรงนี้แหละที่ชอบหลุด เป็นท่อยางตรงนี้แหละชอบหลุดมันจะมีเหล็กสปริง หรือเป็นเหล็กอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เป็นเหล็ก ที่ว่าจะเป็นตัวล็อก ไอ้ยางไว้นะครับ ตรงนี้ก็เพียงแต่ว่า เราเอากาวเหลืองทาก็ได้นะครับซ่อมแบบบานๆทา ถ้าสมมุติว่ามันหลุดก็เอา กาวเหลืองทาแล้วก็เอา เหล็กตัวนี้นะครับ ใส่ไปคืน ครับมันก็จะใช้ได้นะครับ แบบง่ายๆ ซ่อมกันเองนะครับ มันก็จะแก้อาการน้ำรั่วได้นะครับ คือตอนนี้ผมได้ใส่ไปแล้วนะครับทำไปแล้ว แต่ผมมาทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ตอนแรกมันหลุดออกเลยนะครับท่อตรงเนี้ย หลุดออกจากตรงนี้เลย ถ้าเราแก้ไขทำตามแล้วก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องยกไปที่ร้าน เพราะว่ามันหนัก นะครับถ้ายกไปที่ร้านช่างมันหนัก เราสามารถทำเองได้แบบบ้านๆซ่อมแบบบ้านๆกันเองอยู่ที่บ้านได้นะครับ สำหรับเครื่องซักผ้ารุ่นแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อนนะครับ